สวัสดีจ้า มื้อนี้มาตักอีหยังฮู้บ่จ้า นี่ มาตักบักบลูเบอร์รี่ เบิ่ง กับบักแดง นี่ อุ้ย งามเนาะ เอา ได้ทั้งสองมัก บักแดงกับโกยจังซี่จ้ะพี่น้อง โกยขึ้นอย่างนี้ งัดขึ้น งัดทั้งงัดเลยจ้ะ งัดทั้งงัดจังซี่จ้ะ พี่เพิ่นตักเก่งเก่งแม่เพิ่นเพิ่นว่า พี่คือตักบ่เป็นบักแดง แล้วบอนมันพะนะ เอ้าบ่มันจังใดนี่เด้ งัดขึ้นอย่างนี้ไง แล้วก็เขย่าเขย่าวิธีตักนะจ๊ะ เห็นบ่ งัดขึ้นจังซี่ งัดขึ้นแล้วก็เขย่าเขย่า ปาด ดกอยู่เด้นี่ เอาให้เบิ่งจ้า แต่ว่ายังบ่เห็นเป็นป่าเนาะ ดกอยู่ ดก แต่ว่าก็ยังไม่ดกมาก เดี๋ยวไปพ้อดกมากๆสิบอกเด้อจ้า สิถ่ายให้เบิ่งเด้อจังซี่ นี่จ้า บักแดงนี้ เพิ่นให้ราคาหน่อยก็เด้อจ้าพี่น้อง เขาก็ตักเอาจังซี่จ้า เห็นบ่ เขาเดี่ยวมันก็เต็มฝาดจ้า บักดำก็ยังมีอยู่เด้อ บักแดงนี่บ่ได้หูบเอาก็บ่เป็นหยังจ้าเบิ่ง ดกอยู่จ้า ดกอยู่ ดกอยู่แต่ว่าหน่วยแก่นๆน้อยๆจ้า เนาะว่าบ่ อยู่หม่องอันป่าเห็ดป่าหญ้านั้นค่อยหน่วยใหญ่จ้าแต่ว่ามันบ่ทันได้สุก สิค่อยสิไปเก็บจ้า ให้มันสักพักก่อนสิไปเก็บอยู่ เมียเด้จ้าพี่น้อง กว่าจะได้เงินเขาเนี่ยจ้าเบิ่ง มากับพี่คนนึงจ้า เราขึ้นไปตักข้างเทิง ปะย่าเมีย ปะย่าก็เล็มอยู่นี่แหละจ้า เต็มละ พ้อของดีจ้า คือดอกน้อยแท้เนาะบัดทีของดี โอ้ย นี่อีก โอ้ยน้อยโพด น้อยโพด เห็ดหนังแกะหนังไก่เด้อจ้า เห็ดหนังแกะจ้า หนังไก่ หนังแกะ โอ้ย เอ้าเห็ดอีหยังนี่ เฮ้ เป็นตะมีเห็ดนะจ๊ะถ้ามันมีหนังไก่หนังแกะเนี่ยเป็นตะมีเห็ดจ้ะพี่น้อง เดินมาดูสิ คือว่ามีคันทะแลนให้เก็บแน่นอนเนาะ เห็ดอะไรเนาะดอกเบลเลอร์เลยจ้าเบิง ดอกเบลเลอร์เลย นี่คือหยัง เบิ้นเพิ่นพาหมามาย่างเหล่นจ้า เรามาหา ปลาเห็ด เดิม ได้เข้าปลาเล็กปลาน้อยก็ยังดีจ้าตอนนี้ทุ่มนึงเด้อจ้า พี่น้อง ฝนตกใส่เห็ดจ้าโอ้ย เบิ่ง ฝนตกใส่เห็ดได้บ่เนาะดอกนี้ โอ้ย ได้อยู่ อันพี่เพิ่นว่าแซ่บแซ่บยาย่าเพิ่นว่า โอ้ย ก็ ก็แซ่บจ้า ก็เลย พามาเบิ่งปลาเห็ด เดิมอีกแล้วจ้า มันสิมีบ่มันขึ้นเน่าเบิดพี่น้อง นี่ไง เห็นไหมนี่อีก นี่ เน่าถิ่มเบิดจ้า ฝนตกใส่หลายฝนฝนหลายหลายเห็ดเน่าจ้า บักบลูเบอร์รี่ก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้อง เห็นแล้วก็สะออนเนาะหน่วยง่ายไง เพิ่มเติมเอาหาก้อนเดี๋ยวสิบอกให้เบิ้งจ้า บ่ได้แล้วล่ะจ้ามัน บ่มีงามเลยจ้าเบิ้ง บ่งามจ้า เดี๋ยวต้องรอช่วง ปลายเดือน เบิ้ง เน่าทิ่มเบิดแล้วจ้า ต้องรอช่วงปลายเดือนเอ่อกลางเดือนหรือว่าปลายเดือน กันยาด้วยจ้าพี่น้อง มันถึงจะงามจ้าเพราะว่าฝนบ่ค่อยเยอะแล้ว อันนี้ เห็ดอีหยังจ้า บักอันบักแดง บักแดงป้านี่ป้าย่ามักมากตัวเดี๋ยวป้าย่าสิมาเก็บนี่ละ เพราะอย่างว่าตีเบิ้งจ้าเป็นหยังจังมักเบิ้ง หน่วย ฮาวสร้างเนี่ยจ้าเบิ้ง อืมเป็นตัดเก็บเถอะจ้า <laughs> อืม เปรี้ยวอมหวานอมขมด้วยจ้าใช่ไหม อืม ป้าย่ามักเด้ปลาเนี่ย หน่วยใหญ่ๆ
ไปป่าแล้วเดี๋ยวสิแวะซื้อของจักคราวจ้ะพี่น้อง
เห็ดบ่มีแล้วจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า